Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you Merry Christmas พี่น้อง เข้าหน้า Merry Christmas ของประเทศนอกแล้วของประเทศไทยพุ่นวันที่หนึ่งมกราพุ่นวันที่สามสิบเอ็ดเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะนี่เป็นวันที่ยี่สิบห้านี่ก็สิเป็น Merry Christmas ของประเทศนอกขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์มื้อนี้เขาเอาช่องหนึ่งไปเข้าของนาทิตเคนปรากฏว่าเข้าบ่ได้นะพี่น้องมันเกิดอิหยังขึ้นนะเข้าบ่ได้เข้าเบิ่งช่องเราเข้าบ่ได้พะนะหมดหลายได้เข้าเบิ่งอยู่ช่องเดียวคุ้มเข้าทั้งสองเที่ยอีกช่องหนึ่งจั่งค่อยเข้าได้เข้าบ่ได้เลยเป็นอิหยังอีกช่องหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้เลยได้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าไปต้องอัปได้อยู่เพียงแต่ว่าเข้าคอมเมนต์บ่ได้จะเกิดอิหยังขึ้นสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์โดยมากอะกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องแชร์ออกไปข้างนอกก่อนแชร์ออกไปข้างนอกก่อนแชร์ออกไปแชร์ออกไปพี่น้อง สิตั้งไว้จั่งซี้ล่ะสิไปอั่นอันนั้นจักคราวก่อน อ้อเสียงดังดี เสียงดังดีจังเลย อันนี้ก็เสียบไฟบ่ไปบ่มาเลยหัวแต่ได้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งว่าสิเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปบ่ทันได้อยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยแบตเตอรี่มันบวมแล้วเสียบไฟบ่ค่อยได้ช่องใหญ่อั่นช่องที่ผ่านแล้วน่ะเมื่อวานก็บ่ได้อันนั้นว่าสิเฮ็ดคลิปจักหน่อยก็คาตั้งแต่อั่นนี่อยู่โอ้จักเป็นแนวใดดอกเสียบไฟบ่ค่อยเข้าแบตเตอรี่บวมหวัดดีค่ะพี่น้องสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสามล้านดวงใจ